ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ประเทศไทยเตรียมชูเอกลักษณ์ความเป็นวิถีไทย เพื่อเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ จัดงานวันท่องเที่ยวโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการเป็นสมาชิกองค์การท่องเที่ยวโลกค่ะ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามั่นใจ ความพร้อมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการท่องเที่ยวที่ปลอดภัย หวังกระตุ้นการท่องเที่ยวดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศเพิ่มมากขึ้น ติดตามรายงานจากคุณพรสุดาสงวนสุขค่ะ
ความสวยงามของธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของไทย รวมไปถึงความพร้อมของระบบสาธารณูปโภค และการเปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยน้ำใจไมตรีของคนไทย ถือเป็นจุดขายสำคัญของการท่องเที่ยวไทย จนทำให้ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานท่องเที่ยวโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้ไทยไม่เคยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานในเวทีระดับโลก แต่จากศักยภาพและภาพลักษณ์ของประเทศไทยในการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว ทำให้ไทยมีความมั่นใจถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพในเวทีระดับโลก โดยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายอมรับว่ามีความเป็นไปได้ว่าไทยจะได้รับเป็นเจ้าภาพสูง แต่ยังไม่ประมาทประเทศคู่แข่งที่ต้องมีการศึกษาจุดอ่อนและจุดแข็งของประเทศไทยและเพื่อนบ้าน
คุยกับท่าน ประธานองค์การค้าองค์การองค์การการท่องเที่ยวโลกคือ ไทยลิฟหลายฝ่ายเนี่ยเขาก็อยากให้ประเทศไทย นะ เป็นไปได้ มากทีเดียวนะครับก็สะท้อนเห็นว่า ในเอเชียเนี่ย ยังเป็นเรียกว่า best destination เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนที่มุ่งหมายจะมาประเทศไทยก็เราถึงคิดว่าเรามีความพร้อมในขณะเดียวกันก็คงไม่ประมาทนะครับสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราอาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้นะครับเราก็ต้อง ดูเพื่อนบ้านเราด้วยทุกวันนี้เราจะ stand alone ไม่ได้นะครับ
การเป็นเจ้าภาพจัดงานวันท่องเที่ยวโลกทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีความมั่นใจต่อการเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะภาพลักษณ์และการรักษาความปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นแนวคิดเผยแพร่ภาพลักษณ์อันงดงามของประเทศไทย รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยและภูมิปัญญาชาวบ้าน จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดี
การท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งภาค ภาคการท่องเที่ยวความเชื่อมั่นใครเป็นเจ้าภาพจัด นะครับงานใหญ่แบบนี้ก็แสดงว่าท่านมีศักยภาพในเรื่องความไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยไม่ว่าจะเรื่องของ ศักยภาพของการ เป็นเจ้าภาพ ในความพร้อม บุคลากรด้านการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับเราก็จะมามองว่าเราขายอะไรบ้าง ความเป็นไทยที่เราอยู่ได้เนี่ยนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนใครก็เรื่องของ วัฒนธรรม นะครับศิลปวัฒนธรรมของเรา
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายที่สุดประเทศหนึ่ง การเป็นเจ้าภาพจัดงานวันท่องเที่ยวโลกขององค์กรท่องเที่ยวโลกได้เป็นผลสำเร็จ จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว สร้างรายได้เข้าประเทศจำนวนมหาศาล และส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ดีของไทยให้เป็นที่รู้จักต่อทั่วโลกมากขึ้น พรสุดาสงวนสุข ห้องข่าว เอ็น บี ที